สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ว่าคนรอรักเก่า เอ่อ คนเก่าของคุณเนี่ย จะมีเกณฑ์กลับมาไหมในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นยังไง การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะ โอเค คนรอสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ The Fool The Moon โอ้ Ace of Cups แปดถ้วย สองเหรียญ สองจิตสองใจ มีรักใหม่เข้ามานะ เด่นมากเลย Ace of Cups เห็นหรือเปล่า นะคะ แล้วก็แปดถ้วยแล้วก็สองเหรียญ มองว่าคุณนะโลเลลังเลใจ ระหว่างจะเปิดใจให้รักครั้งใหม่ หรือจะกลับไปดีเพราะข้างในเนี่ย คุณ คุณยังแบบว่าเป็นเดอะมูนเนี่ย หดหู่ ผิดหวังกับความรักกลัว อืม อีกใจนึงก็คือยังรู้สึกคิดถึง แต่มันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เก็บเอาไว้ในใจนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะเดินจากไปจากคนรักใหม่ที่จะเข้ามา อาจจะปฏิเสธเขาหรือไม่เอา อืม นะคะ ทีนี้ คนรักเก่าของคุณสถานการณ์เป็นยังไง สถานการณ์ความสัมพันธ์นะ ในเดือนนี้ โอ้ เจ็ดไม้เท้า เดวิลค่ะ คุณพระ อืม เสน่ห์แรงจริงเลยพวกคุณเอ้ย แม่คุณเอ้ย โอเค The Sun Ace of Swords นะคะ เขากลายเป็นเดวิลไปแล้วนะคะ ตอนนี้ มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะ อืม มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แล้วดูเหมือนกับว่าเขาก็เปิดใจเรื่อยๆ แต่เหมือนจะมีปัญหาด้วย มัน มันมีคนเข้ามาแล้วทำให้เกิดปัญหา หรือไอ้เกิดปัญหาเพราะการที่ว่าตัวเขาน่ะ เปิดใจคุยแบบหลายคนแล้วมันชัดเจนไง อืม นั่นแหละ มันเป็นการเริ่มใหม่ที่ค่อนข้างมีปัญหานิดนึง ด้วยความที่เป็นตัวเขา ด้วย ด้วยความที่เป็นนิสัยของเขา อืม บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยนะจ๊ะ เริ่มต้นไปได้ดี เกือบจะดี แต่ก็มีสะดุดอยู่บ้างนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านความรู้สึก เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในเดือนธันวาคมนี้ แปดเหรียญ หกเหรียญ โอ้ เขามีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาหาคุณมาง้อคุณนะคะ อืม แต่เขาไม่ได้มาคนเดียว เขาพ่วงตัวเลือกของเขามาด้วยไง แล้วเขา เขาคิดยังไงกับคุณในเดือนนี้ล่ะ The World อยากเริ่มใหม่ อืม อยากเริ่มใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แบบไม่ผูกมัดนะ นึกออกไหม เหมือนกลับมาคุยกับคุณ คุยหวาน คุยดีนะคะ ทำนู่นทำนี่ กิจกรรมร่วมกันต่างๆ แบบหลายๆแบบนะคะ แต่ว่าไม่ผูกมัด อืม แต่ไม่ผูกมัด ซึ่งคุณเสียเปรียบ หรือถ้าคุณโอเคกับสิ่งนั้นแบบเออไม่ผูกมัดเหมือนกัน มันก็เท่ากับว่าแฟร์ๆ มันอยู่ที่คุณนะคะ แล้ว เอิ่ม เอิ่ม อะไรดี ตัวเขารู้สึกผิดบ้างไหมจากการเลิกลาน่ะ King of Swords รู้สึกผิดค่ะ รู้สึกแย่ อืม เพราะมันเป็นที่ตัวเขา เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกัน เขาไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบเลิกกันไปแล้วเขาจะไม่เศร้าเลย ไม่ใช่นะ แม้ว่าเขาจะไปปาร์ตี้ไปทำนู่นทำนี่ มีคนคุยหลายคน แต่เขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าแค่ไม่แสดงออกมาเท่านั้นเอง เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างอีโก้จัด King of Swords นะคะ อีโก้หนาแน่น เกินเบอร์มาก คุณรู้สึกยังไงกับเขา สองเหรียญ คุณไม่แน่ใจอ่ะ คุณสองจิตสองใจเกี่ยวกับเขาอ่ะ ถามว่าเหงาไหมก็เหงา เมื่อก่อนมีแต่คุณที่วิ่งตามเขา คุณกลัวว่าเดี๋ยวเปิดใจแล้วเขาจะเหมือนเดิมไหม ใช่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเหมือนเดิมนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะทิ้งให้คุณเหงาอยู่เพียงลำพัง แล้วตัวเองก็ไปลันล้านะคะ อืม อาจจะได้เคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณต้องการที่จะเคลียร์ด้วยนะคะ เปิดใจ ถ้าเปิดใจแล้วจะเป็นยังไง ถ้าเปิดใจให้เขาอีกรอบจะเป็นไง เปิดใจอีกรอบจะเป็นอย่างไร ไพ่ เจ็ดถ้วย ไปเป็นตัวเลือกของเขา อืม แล้วเขาจะไม่บอกใครด้วย ว่าเขามีตัวเลือกเท่าไหร่ยังไง ก็คือ อยู่ในจุดที่มันจะอยู่อ่ะ เออ Tower อืม ก็จะเป็นตัวเลือกของเขา เขาก็จะคบหรือทำอะไรกับคุณเหมือนเดิม แต่ไม่มีความ ไม่มีสถานะ เพราะเขาต้องการที่จะอิสระ แต่ก็มีคุณ แต่ก็มีคนนั้น แต่ก็มีคนนี้อย่างเงี้ย นะ การกลับไปมันอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันเนาะ ความต้องการแตกต่างกันต่างๆ ต่อไปค่ะ บทสรุป สองถ้วย Chariot Hermit King of Cups สิบดาบ คนที่ทำให้คุณเจ็บอ่ะ เขาจะกลับมา เห็นไหม คนที่ทำให้คุณเจ็บ เขาจะกลับมาอีก มาด้วยพันธนาการ มาด้วยผลประโยชน์ มาด้วยอะไรก็ตามที่มันไม่ค่อยมีความจริงใจเท่าไหร่เลยนะคะ มันเป็นอะไรที่ อะไรอะ เฟกเฟกนิดนึง หรือมาด้วยความต้องการของเขาฝ่ายเดียวอะ เออ เซ็กส์ เงิน ทอง หรือความ ความหลงไหลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็บุคคลที่สามด้วยนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดนะ ระหว่างคุณกับเขามีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่นะคะ ยังไงก็กลับมาเนาะ ต่อไป เซียมซี โอ้โอ้โอ้ move on ไพ่ เซียมซีบอกเธอ move on เถอะ มันอันตราย อันตรายมาก ขอเพียงความเข้าใจ อีกอันนึง จริงใจไม่จริงโจ้ ฉันกลัวเหลือเกินคำนี้ มันดูกระล่อน ให้ความรัก soulmate deception เห็นไหม deception คือความไม่จริงใจที่บอก heart to heart conversation คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คุยกับเขาจริง กลับมาได้คุย ใช้หัวใจ ใช้ความรู้สึก ใช้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุยกันอย่าง คุยกันให้ชัดเจน คุยกันด้วยความรู้สึกที่ เอ่อ ซื่อสัตย์ต่อกันน่ะ คุณรู้ คุณรู้สึกยังไง คุณต้องการยังไง คุณก็บอกเขาไปให้มันชัดเจน ถ้าเขาไม่โอเคกับความต้องการนั้นของคุณ ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ คุณอย่ายื้อไว้ เพราะว่า เท่ากับว่าเขาจะมองเราเป็นของตายได้เลย จะมอง เขาจะมองเราเป็นของตายเป็นรอบที่สองด้วยซ้ำ deception คือสิ่งที่เขาปิดเอาไว้ เป็นหน้ากาก ใจนึงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น แต่โอ้โห ตัวเลือกนี่เพียบเลย นั่นนั่นนี่นะคะ เปิดใจไปเจอคนใหม่ที่เขาจะเป็นโซลเมทคุณจะดีที่สุด อืม ต่อไป คือถ้า ถ้าหากว่าคนเก่าคนไหนที่โอเคเนี่ย นี่ก็ support นะ support ให้กลับนะ แต่ถ้าคนเก่าคนไหนที่ไม่โอเค นี่จะบอกว่าอย่าเลยนะคะ อย่าเจ็บอีกรอบเลย โอเค บท เอ่อ ไพ่สิบสองราศีนะคะ ราศีไหนจะกลับมาบ้าง ในเดือนธันวาคมนี้ Page of Swords สิบเหรียญเมษนะคะ เมษ <coughs> เมษเนี่ยน่าจะ เอ่อ มีคนใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนปัจจุบันเนาะ ต่อไปพฤษภ Knight of Swords หกดาบ High Priestess เขาไป เจอกับคนใหม่ กำลังคุย กำลังดีลกับคนใหม่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่นั่นเองนะคะ เขา move on ไปแล้ว แต่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อไปเมถุน จะกลับมาไหม จะกลับมาหาพิจิกไหม Knight of Pentacles สี่ถ้วย อืม ยังไม่พร้อมจะมา ยังไม่พร้อมจะหาคุณนะคะ เขายังนิ่งและเขารู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมากับตัวคุณ ก็ยังงอน ยังเซ็ง ยังโกรธ ยังอะไร ยังเคืองๆอยู่ เขาพยายามไม่สนใจ เขาพยายามหยิ่ง พยายามเย่อหยิ่ง พยายามที่จะแบบว่า ไม่สนใจอะไร คนเก่าแล้วอะ ประมาณนั้นอะ ดุดุนิดนึงนะ ต่อไปค่ะ เมถุนไปแล้ว กรกฎ กรกฎกลับมาไหมคะ หกเหรียญ Empress The Fool หกดาบ ถ้ากลับมาเนี่ยจะเป็นลักษณะของเพื่อนนะคะ หรือ เอ่อเขาเองเนี่ยก็ยังห่วงใยคุณอยู่ แต่เขาต้องการที่จะเดินหน้าต่อดีกว่า ไม่อยากกลับมาคบอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอยากมีอิสระกับชีวิตของเขา เขาอยากไปข้างหน้ามากกว่า เขามองว่าความสุขอาจจะอยู่ข้างหน้าก็เป็นไปได้ อืม ต่อไปสิงห์ Judgment นะคะ อืม King of Swords สามถ้วย สิบดาบ ยังไม่พร้อมกลับมาค่ะ เขายังเจ็บหนักอยู่ เขายังรู้สึกไม่โอเค เขาต้องการเยียวยาหัวใจ เยียวยาใจของเขานะคะ โดยการอยู่กับเพื่อนหรือปาร์ตี้หนัก อยู่แบบแบบประชดชีวิตนิดนึงนะคะ ต่อไปกัน Hangman The Fool ไม่ โอ้โห สองถ้วยนะ อืม เขา เจอคนรักใหม่ หรือเขาเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะ ยังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตัวเขาเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้เหมือนกัน กับความสัมพันธ์นั้น นะคะ ก็ไปไปมามาคุยคุยหยุดบ้างคุยบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ ตุล โอ้โห ห้าเหรียญ ห้าถ้วย คิดถึงแต่ยังไม่กลับ คิดถึงแต่ยังไม่กล้ากลับ ยังมีกำแพง ยังรู้สึกว่ายังขอให้แบบ ให้ตัวเองใจเย็นก่อน ขอให้ตัวเองมีสติ ขอให้ตัวเองแบบ ดีกว่านี้ หา แบบว่าแผลหายดีกว่านี้ แล้วค่อย ค่อยมาคุยกันนะคะ ต่อไปพิจิก โอ้ ไพ่เดท Hermit อืม เขาพยายามอยู่กับตัวเองอะค่ะ เขารู้สึกว่ามันจบแล้ว ให้มันจบไปเถอะ เขาพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ คิดถึง ถ้ากลับไปเนี่ยจะกลับไปเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นคนรักนะคะ หรือแค่ถามไถ่แล้วก็ไป แค่นั้นเอง ต่อไป ธนู เอ้า อีกแล้ว อืม The World เขาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เขาเดินไปเริ่มต้นใหม่ถึงแม้ว่ายังแบกความคิด แบกเรื่องราวของคุณหรือภาระอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แล้วมาเกี่ยวกับคุณนะคะ ไปข้างหน้าด้วยนะคะ เขายังไม่กลับ ต่อไป มังกร Tower สองดาบ โอเค เขามีเกณฑ์ที่จะกลับมานะคะ มีเกณฑ์ที่จะทัก ไม่ใช่กลับมาแบบนั้นสิ เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดต่อกลับมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เขามีคนใหม่แล้วเหมือนกัน คนใหม่นี้ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์นะ จะเป็นลักษณะของการคุยแบบคุยเป็นตัวเลือกเฉยนะคะ จะกลับมาลักษณะนั้น อืม ต่อไปค่ะ กุม กุมจะกลับมาไหมในเดือนธันวา Page of Swords สิบไม้เท้า เขาเดินหน้า เขาเจอกับรักคนถูกใจรักใหม่ เห็นไหม เปิดไพ่สองถ้วย คนถูกใจรักใหม่ Ace of Cups ก็ขึ้นมาเลยนะคะ เขาเจอกับรักครั้งใหม่ เขาเดินหน้าเต็ม เต็มกำลังแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้าย มีน มีนนะคะ จะกลับมาไหม Queen of Swords Chariot เขาส่องคุณอยู่นะคะ เขาเดินหน้าของเขาไปแล้วแหละ แต่เขาส่องคุณอยู่ เขาทำเหมือนเขาไม่สนใจ ทำเหมือนไม่แคร์ แต่จริงก็อยากรู้อยากเห็นน่ะ เผือกอะ เผือกเรื่องคุณน่ะ อยากรู้ว่าคุณยังคิดถึงเขาหรือเปล่า เขาคุณยังเจ็บอยู่ไหมนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะหันหน้าเข้าหาคุณนะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย อาจจะเป็นปลายปลายเดือนไปเลยก็ได้นะคะ อืม โอเคค่ะ คลิปก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ